อ่ะสวัสดีพี่น้อง วันนี้เราจะมาจับดูว่าพรรคส้มพรรคแดงพรรคน้ำเงินพรรคไหนสามพรรคนี้พรรคไหนจะมาอันดับหนึ่ง อ่ะเอาพรรค พรรคแดงก่อนดีกว่าพรรคแดงจะมาอันดับหนึ่งไหม พรรคแดงนะ เลือกตั้ง เดือนปีหกเก้าเนี่ยอ่ะพรรคแดงนะทุกสิ่งทั้งหลายที่ทั้งหลายไม่เกี่ยวกับพวกเราขอให้ ไพ่ออกมาแปดใบนะ พรรคแดงจะมาอันดับหนึ่งไหมนะ อันนี้ก็พรรคแดงก่อนเนาะ พรรคแดงก่อน พรรคแดงคือพรรคเพื่อไทยเนาะ ไพ่ออกมาแบบนี้พรรคแดงความคะแนนความนิยมลดลงกึ่งหนึ่ง ลดลงกึ่งหนึ่ง จะเหลือครึ่งหนึ่งลดลงความนิยมจะลดลงครึ่งหนึ่งเลยนะพรรคเพื่อไทยนะ เอาพรรคเพื่อไทยเด้ออันนี้พรรคเพื่อไทยนะอ่ะต่อไปพรรคน้ำเงิน ความนิยมจะลดลงกึ่งหนึ่งอ่ะพรรคน้ำเงิน พรรคคุณอนุทินเหรอ พรรคน้ำเงินนะอ่ะพรรคน้ำเงินแปดใบพรรคน้ำเงิน พรรคน้ำเงิน โอ้ พรรคน้ำเงินก็ได้ฉลองอยู่เด้ดีขึ้นกว่าเดิม พรรคน้ำเงินได้ ได้ความนิยมเพิ่มขึ้นมากกว่าปีที่ผ่านมา ได้เพิ่มขึ้นนะเพิ่มขึ้นพรรคน้ำเงินนะ พรรคน้ำเงินได้เพิ่มขึ้นนะพรรคน้ำเงินเนี่ยพรรคคุณอนุทินเหรอ พรรคน้ำเงินได้เพิ่มขึ้น ได้ความนิยมเพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้วที่ที่ผ่านมาครั้งเลือกตั้งที่แล้วใช่ไหมเอาต่อไปพรรคส้มเด้อ พรรคส้ม พรรคส้มเป็นไง โอ้ใช่งานเหมือนกัน พรรคส้มเป็นยังไง โอ้ พรรคส้มยังนำอยู่นะ ไม่น่าเชื่อว่าพรรคส้มถ้าเปิดไพ่แล้วคะแนนยังยังนำอยู่ ยังนำอยู่ นำอยู่นะพรรคส้มนำอยู่นะ พรรคส้มยังนำอยู่นะพี่น้องพรรคส้มยังนำนะมีความสำเร็จกว่า ถ้าเทียบสามพรรคแล้วพรรคที่มาที่หนึ่งจะเป็นพรรค พรรคส้ม พรรคที่มาที่สองทำไมพรรคสีน้ำเงินมาล่ะ พรรคพรรคเอ พรรคสีแดงนี่จะลดลงเกือบครึ่งหนึ่งเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะพรรคสีแดงความนิยมจะลดลงครึ่งหนึ่งได้คะแนนเข้ามา ทิ้งห่างก่อเลือกตั้งครั้งที่แล้วครึ่งหนึ่งนะอันนี้เป็นการทำนายโดยไพ่เดอะไลเซียสนะพี่น้องนะ เดอะไลเซียสนะเอ๊แต่พรรคน้ำเงินจะมีความสำเร็จจะได้เพิ่มขึ้นนะเออ แต่ความความมาอันดับหนึ่งความสำเร็จที่คะแนนจะได้ได้นี่พรรคส้มยัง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 กินอันดับที่หนึ่งอยู่อ่ะ อ่ะอันนี้เป็นการทำนายโดย ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ให้ไพ่หล่นนะเพราะว่าเราเป็นประชาชนไม่ใช่ เจ้าของพรรคการเมืองก็ อาจ ก็จะเป็นยังไงก็ขอรอลุ้นครั้งต่อไปนะพี่น้องนะไม่ได้หายไปไหนแต่ ทำคลิปหลายๆช่องมันก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาลงให้แต่ถ้าไลฟ์สดมีเวลาก็จะมาไลฟ์สดให้ ขอให้โชคดีนะคะอยู่ดีมีสุขทุกคน